โอ้ย เปิดกล้องไม่ทัน โอ้โห เทโพแน่นอน วิ่งอย่างนี้ มันขยึกขยักขยึกขยัก เทโพแน่นอน ไปใหญ่โตเลย สวายเข้าห่าง โอ้ยเข้าผักอีก มาทั้งกอ โอ้โหติดไปห่างหน่อยเดียวเอง โดนไปห่างนิดเดียว ฉีกไปแล้วแผล ซ้ำด่วน โอ้อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหข้าม เสือกข้ามอีก โอ้ โอ้ คุ้มไหมเนี่ยปืนก็ล้ม โอ้โหติดปลายห่างหน่อยเดียวเอง เหนียวชิบเป่ง
ปลาตัวนี้ขึ้นเร็วนะครับ แล้วก็วกซ้ายแล้วก็ก้มหน้ามาหานะครับ
โดนเลยเข้ายังไง เขาลิงอย่างเดียว ชนปูนเลยเอ้า สวาย สวายสวาย เข้าในนึกว่าจะไม่สู้ สู้ดีอีก คนนี้ โอ้โห เข้าหลัง น่าจะเข้าหลังเลย โอ้เข้าหลัง ไม่ทะลุ โอ้โห แรงดีนะ แรงเยอะ ไม่ยอมเลย ใหญ่นี่ว่ะ แสบมืออีกแล้ว สาย100 ปอนด์ ไม่กล้าโหนมาก5 โล แรงดีจัด5 โล อุ้ย เงินรูดไปแล้วเนี่ย อะไรกันเนี่ย หรือมันหย่อนข้างบนก็ไม่รู้ พอหย่อนก็รูด ยังดีที่ได้ เข้าหลัง
มันก้มหน้าให้4 โล 8 ถึง 5 โล สุดยอด กัปตันฮุก
น่าจะพอหม้อแล้ว <laughs> หมานนะครับวันนี้ ปืนช่างไทยชัก70ปีก45ยาง14มิล2คู่วันนี้ ดอกอีตัวแรกก็เป็น 4.5 เงี้ยงพับพันเมฆ ตัวที่2นี่ใส่ 4.5 45 เซน หัวพอก ช่างเซฟทับตีเหล็ก
เอาตัวเชียวไหม
ตัวนี้หก
5 โล 9อ่ะ
5 โล
อ่ะไม่เอาตัวนี้
5 โล
6 ครึ่ง
5 โล 2
เอ้ยไม่ถึงตัวนี้ 4 48 49
ปล่อยทันทีดิ โอ้5 โล 4
อุ้ยเชี่ยใหญ่ว่ะ
หนักมันยาวกะแล้วตัวนี้จะถึง5
ฮัลโหลซี
โลกว่าเพราะมัน
นี่ตรงอะไรอ่ะ
gripper
นะจะบอกว่าอันนี้ตรงบันไดว่ะตัวเนี้ย
ดูคอห่างเลยกำไม่มิดเลย
ออกผิดชีวิตเปลี่ยนเหมือนไอ้เหี้ย
โอ้โห 9 10 9
โอ้ 10 ว่ะ
9 อ่ะ
นี่ขอดูมือหนะครับขอดูมือหน่อย
10ว่ะ อุ้ย 10 โลมีว่ะ
โอ้โหไม่มาแล้วเนี่ย
อุ้ย10 โลมีตัวเนี้ย
9อ่ะ9บวก
โอ้โหผมว่าจะ10อ่ะอุ้ยอะไรรู้
อุ้ย
ถุงแล้ว
ไป
เฮ้ยอยู่บกอยู่บกอยู่บก
ดูบอกเดี๋ยว
มานี่เอามา
ปืนจริงเลย
มา
นี่
10
แป๊บนึงเล่นก่อนดิ
9 6
อ่ะ
เอาน้ำนะเอาน้ำดีกว่า
กี่ขวดกี่ขวด
อะ อะไร
เย็นๆเลย
ไม่เล่นอ่ะ น้ำแข็งก็มี
มา
13
ไม่ถึงอ่ะ
10.3
10 โลอ่ะ
13อ่ะ
10.3โหละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อุ้ยยัง
10.3
9 6 9 6ที
99
โห10 โล
99
บอกแล้วต้องมี 15 โลก็ถึงได้บอกกับ
9 โล 9
9โล 9
ปลาโลมา 15 โลมีแน่ตัวเนี้ย
ก็ดูตัวแค่นี้ก็กิโลไปแล้วนี่5 โลกว่าไปแล้ว
มึงนะไม่เคยนะ ดูด้วยปลานี่เขายิงกันอย่างนี้นี่นี่
เอาแล้วเอาแล้ว
นี่
นี่
แย่เขาปาก